ากนะคะ ร่วมงานกันมาไม่นานนี้เองทำเป็นจำกันไม่ได้
Oppo Reno แปด Series ห้า จี The Portrait Expert อยากกิน Nature Gift ที่ไร เธอก็ชงมาให้ Nature Gift ดื่มอร่อย ยูโรเค้กอร่อยทุกที่ทุกเวลา
เก็บ moment พิเศษด้วยภาพ portrait ที่ดีที่สุดจาก Oppo Reno แปด แซด ห้า จี ใหม่สีทองเปล่งประกาย ให้คุณสวยเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน The Portrait Expert Oppo Reno แปด แซด ห้า จี
การถกเถียง ไม่ใช่การทะเลาะ แต่คือบทสรุป เภสัช Advanced Whitening Serum บทสรุปสำหรับผิวหน้า ถามผิวหน้าคุณสิ ผิวหน้าคุณเท่านั้นที่รู้
ห้าปีนะคะยามาฮ่าเท่านั้นรับประกัน ห้า ปี
ชิ้นส่วนมีปัญหาก็เปลี่ยนอะไหล่ได้
และรับประกันชิ้นส่วนยาวนาน
ประหยัดค่าอะไหล่ไปได้เยอะยามาฮ่าเท่านั้นรับประกัน ห้า ปี ใช้ดีบอกต่อ
โยเกิร์ตดัชชี่เอาประโยชน์ดีๆใส่ มีวิตามิน บี สอง เอาโปรไบโอติกใส่ ที่เหลือเอาใจใส่ทุกวัน ด้วยดัชชี่
น้ำจิ้มสุกี้พันท้ายทุกขวดเราล็อกความอร่อยความสะอาดเพราะทุกหยดบรรจุด้วยระบบ Hot Filling เพื่อป้องกันการปนเปื้อนเสริมความมั่นใจด้วยระบบปิดฝาแบบ Safety Lock ปิดล็อกเพื่อส่งมอบความอร่อยน้ำจิ้มสุกี้พันท้ายอร่อยคำไหนคำนั้น
คราบฝังแน่นอาจเป็นเรื่องท้าทายซันไลใหม่รับคำท้า พร้อมเอนไซม์สกัดจากธรรมชาติช่วยขจัดคราบฝังแน่นได้เร็วขึ้นถึงสิบเท่าทำได้มากกว่าเพราะเราเป็นได้มากกว่าซันไลสูตรใหม่
ปวดหัวไม่เลือกเวลา
แต่ถ้าปวดหัวเป็นไข้
เลือกซาร่าซาร่ายาเม็ดบรรเทาปวดลดไข้พาราเซตามอลห้าร้อยมิลลิกรัมปวดหัวเป็นไข้เลือกซาร่าซาร่า
อ่านคำเตือนในฉลากก่อนใช้ยา
Nespresso Vertuo ด้วยเทคโนโลยีใหม่แห่งการสกัดกาแฟพร้อมระบบการอ่านบาร์โค้ดจากแคปซูล ให้ฟองกาแฟเครม่าอันเนียนนุ่ม Nespresso Vertuo นิยามใหม่ของเครื่องชงกาแฟ
สุขสันต์ทุกวันพฤหัสบดีโปรคุ้มกลับมาอีกครั้งที่ The Pizza Company ถาดที่สองเพียงหนึ่งบาทถึง ยี่สิบเก้า ธันวาคมนี้
อย่าปล่อยให้ผิวโทรมนาน
Let's move on วันผิวดูอิ่มฟูไวด้วยน้ำตบไฮยาซึมลึก
Two ผิวดูอิ่มฟูนานด้วยครีมไฮยาอัดแน่น
One two ผิวดูอิ่มฟูใหม่คู่พรีเมียม Move On ผิวโทรม
จากฮาดะลาโบ
บางครั้งของที่ดูธรรมดาธรรมดา
ก็พาให้สนุกเกินเบอร์ได้เหมือนกันนะ วันนี้คุณเพิ่มเรื่องราวใหม่ๆให้ตัวเองแล้วหรือยัง
ถึงแม้จะเหนื่อยแค่ไหน ก็มั่นใจกับชุดขาวเจิดจ้า บอกลากลิ่นอับโอโมพลัสช่วยสลายกลิ่นอับ ขาวสว่างสีสันสดใสตั้งแต่แรกซักโอโมพลัส ยี่สิบ บาท จำหน่ายแล้วที่ร้านติดดาว
มงฟ้าต้องยกให้ Soft King Herb ค่ะ ไม่เผ็ด ไม่แสบ ปากสะอาด มงลงจริงๆ
ไหวไหมต้องพักหน่อยละพักเรื่องเพลียแล้วมาเติมความเปรี้ยวจี๊ดกันสักหน่อย เล่นใหญ่มากเพื่อน ใหม่ Sprite Lemon Plus
ชีวิตคุณอร่อยแบบไหน อร่อยในตำนาน อร่อยในร้าน อร่อยในรถ อร่อยในใจเธอ ทุกรสชาติคือความอร่อยของชีวิต ทำทุกวันของชีวิตให้อร่อยไปด้วยกัน มาม่าอร่อย
เคลียร์เมนเย็นสดชื่นเป็นคุณได้มากกว่า แล้วเฉียดสะใจกับแปดลายพิเศษ พาคุณลุ้นบินเชียร์แมตช์หยุดโลก พร้อมทัวร์ exclusive ที่อังกฤษและของรางวัลอีกเพียบ ง่ายๆ สแกน คิว อาร์ Code และกรอกรหัสหลังขวด ซื้อเลยที่ร้านชั้นนำและร้านติดดาว ถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้
ผมรักเต่าทองกินแต่เต่าทองหลายปีหลายปีเรารักเต่าทองกินแต่เต่าทองแล้วมาตั้งนานหลายปีจะเต็มตัวแบบเส้นแบบโบหมึกแท้เต่าทองก็รสชาติดีดี
รักปลาหมึกแท้ๆรักเต่าทอง
แม่เก็บผงซองฟ้าๆไว้ที่ไหน
อยู่ในตู้ผงปรุงรสฟ้าไทยรสหมูให้รสอร่อยกลมกล่อมไม่เค็มโดดชูกลิ่นหอมเครื่องเทศเจอฟ้าไทยแล้ววันหลังก็ไม่ง้อแม่แล้วสินะ
ใส่ใจตัวเองแบบนาย เลือก plus วิตามินซีทุกวัน ใหม่สกอตรังนกแท้ Royal Gold C Plus วิตามินซีมีส่วนช่วยในการทำหน้าที่ตามปกติของระบบภูมิคุ้มกัน ลองดื่มเลย
New Isuzu X Series มัน Mix ใหม่ Infinite X Life
เก็บ moment พิเศษด้วยภาพ portrait ที่ดีที่สุดจาก Oppo Reno แปด แซด ห้า จี ใหม่สีทองเปล่งประกาย ให้คุณสวยเด่นทั้งกลางวันและกลางคืน The Portrait Expert Oppo Reno แปด แซด ห้า จี
เพราะทุกคนยังมีความฝัน Exim Bank กล้าที่จะเชื่อมั่นในทุกความฝันของคนไทย Exim Bank กล้าพัฒนาเพื่อคนไทย
ดนตรีชโลมใจ ความใสชโลมกาย เภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย
เอ ไอ เอส ห้าจี ครอบคลุมที่สุด เร็วที่สุดทั่วไทย ใหม่ Isuzu D-Max Magic Eye ทะยานต่อให้โลกตาม ให้รักดูแลชีวิต ไทยประกันชีวิต เภสัช Body Whitening Lotion ภาษากายของคนผิวสวย
มาถึงซุปตาคนที่สองครับน้องชายผมเองกัปตันเรา